อาหารการกินของยอร์กเนี่ยจริงๆดูแลไม่ยากให้แค่อาหารเม็ดที่เน้นเป็นแบบเนื้ออาหารที่ส่วนผสมค่อนข้างดีเน้นเนื้อปลาเนื้ออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะเหมาะกับยอร์ก
ครับ อืม
นะครับใช้พื้นที่ในการเลี้ยงไม่เยอะนะครับก็เลี้ยงในตัวบ้านนะครับแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิหรืออะไรต่างๆเนี่ยอากาศถ่ายเทไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้อง24ชั่วโมงหรือก็แล้วแต่ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไม่ควรแบบให้ร้อนเกินไป
เออ เออ อ๋อ เอาละฮะตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของฟาร์มดูซี่ดีว่ายอกกี้นะครับคุณบอยสวัสดีครับสวัสดีคัรับนี่เต็มไปหมดเลยอะดูดิไม่กล้าขยับตัวเลยอะทำไมถึงมาเลี้ยงพันธุ์ยอร์คเชียร์ครับ
สวัสดีคร บ ก็จริงๆยอร์กเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ friendly กับคนเลี้ยงนะครับตัวเล็กแล้วก็แบบว่าไม่เห่า
โอ้ เงียบ
ใช่ครับผมแล้วก็ไม่ผลัดขน
อ๋อไม่ผลัดขนด้วย
ครับผมด้วยนิสัยความขี้อ้อนแล้วก็ติดคนแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าคนชอบแล้วก็เป็นที่นิยมตอนนี้บ้านเรานิยมมาก
อ๋อ
ถึงเขาจะเป็นสุนัขที่ขี้เล่นและขี้อ้อนต่อผู้เลี้ยง แต่เขาก็จะมีความดื้อและซนที่สืบทอดมาจากสายเลือด เขาจึงชอบวิ่งเล่นไปทั่ว และไม่ค่อยจะอยู่นิ่งสักเท่าไหร่ บางตัวจะชอบวิ่งไล่จับสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงควรระมัดระวัง ไม่ให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเจอสัตว์ที่มีพิษขนาดเล็กต่างๆ
อาหารการกินของยอร์กเนี่ยจริงๆดูแลไม่ยากให้แค่อาหารเม็ดที่เน้นเป็นแบบเนื้ออาหารที่ส่วนผสมค่อนข้างดีเน้นเนื้อปลาเนื้ออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะเหมาะกับยอร์กนะครับ
ครับ อืม เขามีพวกแบบอะไรนะสิ่งที่เราต้องระวังในการเลี้ยงเขาไหมฮะเช่นกระดูกไม่ดีหรือท้องไส้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีโรคประจำสายพันธุ์ก็คือเรื่องของข้อสะโพกนะครับเวลาเลี้ยงเนี่ยเราก็ดูเรื่องของการกระโดดหรือว่าการเดินพื้นลื่นเนี่ยเราควรพยายามเบรกเขาไว้
ฮะ ที่อยู่ที่เหมาะสมในการเลี้ยงพันธุ์นี้ล่ะครับ
ก็จริงๆยอร์กเนี่ยใช้พื้นที่เลี้ยงในการเลี้ยงไม่เยอะนะครับก็เลี้ยงในตัวบ้านนะครับแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิหรืออะไรต่างๆเนี่ยอากาศถ่ายเทไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้อง24ชั่วโมงหรือก็แล้วแต่ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไม่ควรแบบให้ร้อนเกินไป
เออ เออ อ๋อ อืมเดี๋ยวมันฮีทเนาะ
ใช่ครับ
ยอร์คเชีย เทอเรีย น้องหมาตัวจิ๋วสุดฮอตจากฝั่งยุโรป เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์เทอเรียที่แตกต่างกันหลายๆสายพันธุ์ โดยเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษเมื่อศตวรรษที่ 19 ในเมืองยอร์คเชียร์ จึงเป็นที่มาของชื่อยอร์คเชียร์นั่นเอง
ไอ้ยะ
นะครับผม
ไฮโซว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
<laughs>
ในอดีตยอร์คเชียร์ถูกเลี้ยงไว้เพื่อกำจัดหนูในโรงงานทอผ้า แต่เมื่อได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จนกลายเป็นน้องหมาแสนรู้ จึงทำให้เป็นนายจ๋าที่นิยมนำไปประกวด และเป็นเพื่อนซี้ประจำบ้านจนถึงปัจจุบัน